สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมา แวะชมหาดพยูนตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆนะครับ มาดูทะเลตอนเช้าครับเพื่อนๆ นะครับ ทะเลสวยมากครับผมคลื่นซัดเข้าฝั่ง ตอนเช้าๆนี่คนไม่เยอะครับคนไม่เยอะ ก็จะ มี ที่เขามาเดินออกกำลังกายนะครับ อนุน้ำโขงก็ พยายามจะมา ทำคลิป เพื่อเสิร์ฟให้เพื่อนๆทาง YouTube ได้ ดูความสวยงามของทะเลนะครับ มีบางคนก็สอบถามว่าอนุน้ำโขงทำแต่คลิปทะเล พอดีมันใกล้ตัวเพื่อนๆนะมันเป็นสิ่งใกล้ตัวแล้วก็ มันสวยงามนะครับ มันสวยงามความสวยงาม อยู่ที่คนมองอีกแล้วเนาะ ก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ นะครับอนุน้ำโขงก็พยายาม ที่จะมา เก็บ บรรยากาศ ริมทะเล ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น ถ้ามีโอกาส ก็จะมา เก็บความสวยงาม ชายทะเลให้เพื่อนๆเรา ได้ชม กันนะครับ บรรยากาศแถว ทะเลตอนเช้าๆนี่ก็ อากาศดีเพื่อนๆอากาศดีนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากครับผมวันนี้เนาะ มีเมฆเป็นส่วนมากครับผม นะครับ ก็คลื่นก็ไม่แรงนะครับไม่แรงก็เรื่อยๆนะครับไม่แรงเหมือนตอนเย็นเนาะไม่แรงเหมือนตอนเย็น เป็น คลื่นเอื่อยๆนะครับคลื่นเอื่อยๆเข้ามาฝั่งเป็นระยะระยะนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆคนทาง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ อนุผมก็พยายามจะมาเก็บคลิป ถ่ายคลิปส่งให้พี่น้องชาว YouTube เราได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อนุลุ่มน้ำโขงด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆเรา ได้ชมกันในวันต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ